ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสปอยกับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่า Perfect World หรือว่าโลกอันสมบูรณ์แบบนั่นแหละครับ และก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง UNDEAD X3 ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปสปอยคลิปนี้กันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ 171 ต่อจากเมื่อตอนที่แล้วเลยครับที่คนของราชวังอมตะเนี่ยที่พวกมันเนี่ยได้มารุมโจมตีตัวของสือเฮาเพราะว่าได้จัดการคนของมันไปนั่นแหละครับแต่ว่าต่อให้พวกมันเนี่ยจะเข้ามาโจมตีเขากี่คนก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถทำอะไรตัวของพี่แกได้เลยเพราะว่าสือเฮานั้นเล่นฟันไปทีละคนเนี่ยจนหายไปหมดเลยทางฝั่งของมันคนนึงเนี่ยก็ถึงกับสามสือเฮาไปเลยว่าเจ้าเนี่ยเป็นใครกันแน่และก็ชี้หน้าเข้าไปสือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่าก็ผู้หญิงคนนี้ก็ได้บอกพวกนายไปแล้วนี่แต่ว่ามันเนี่ยที่กำลังจะโกรธเพราะว่ามันในทำท่าทีไม่มีมารยาทต่อหน้าของนางฟ้าเลยครับซึ่งเธอในตอนนี้เนี่ยก็พอมียศถาบรรดาศักดิ์อยู่พอควรแต่ว่าสือเฮาเนี่ยเขาก็รู้ดีและก็ถึงกับกอดอกไปเลยเลยครับก็นี่เมียผมอะ หลังจากนั้นในตัวของสือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการพุ่งโจมตีต่อยมันเนี่ยจนถึงกับกระเด็นออกไปแต่ว่ามันเนี่ยก็ใช้พลังในการสวนการโจมตีกลับมาที่สือเฮาด้วยนะครับสือเฮาเนี่ยเขาก็ใช้จังหวะนั้นในการหลบการโจมตีและก็กระโดดขึ้นไปบนฟ้าทำการใช้พลังสายฟ้าเนี่ยโจมตีใส่เข้าไปที่มันเนี่ยจนถึงลงไปกับพื้นเต็มๆเลยซึ่งก็ตามสภาพเลยครับนอนแอ่งแม้งอยู่กลางพื้นเลยหลังจากที่สือเฮาเนี่ยได้จัดการกับใครบางคนก็ได้มีคนของราชวังอมตะคนหนึ่งนะครับมาที่ด้านหลังของเขาแล้วก็ได้ใช้พลังบางอย่างเนี่ยที่มีลักษณะสีดำในการโจมตีเขาแต่ว่าเยาชาเนี่ยเธอก็ได้ใช้พลังของเธอนั่นนะครับในการป้องกันตัวของสือเฮาเอาไว้พร้อมกับถามมันไปว่าการลอบโจมตีอย่างลับๆทำแบบนั้นเนี่ยไปเพื่ออะไรกันคู่ต่อสู้ของเจ้าเนี่ยอยู่ที่นี่มันที่โมโหเนี่ยก็ได้ใช้พลังนะครับและบอกกับพวกเธอไปว่าก่อนที่จะจัดการกับพวกเจ้าทิ้งข้าเนี่ยจะจัดการกับเจ้าก่อนเลยก็แล้วกันซึ่งมันเนี่ยก็ได้ใช้พลังสีดำนะครับในการโจมตีไปที่เฉียวซานแต่ว่าเธอเนี่ยก็ใช้พลังของเธอในการปัดป้องพวกมันเนี่ยออกไปได้และก็ใช้พลังในการโจมตีใส่เข้าไปที่มันเต็มๆเรียกได้ว่าเยียวชาเนี่ยเธอก็เก่งเอาเรื่องเลยซึ่งมันที่โดนการโจมตีไปเนี่ยก็ถึงกับฟุบลงไปกับพื้นและก็บอกว่าถ้าตัวมันเนี่ยกำลังจะพ่ายแพ้ก็ได้นำเอาสิ่งของบางอย่างเนี่ยมากำเอาไว้ที่มือนะครับและก็มีพลังวิญญาณสีเขียวเนี่ยออกมารอบล้อมตัวของเขาหลังจากนั้นในดวงตาของเขาเนี่ยก็กลายเป็นสีแดงและได้ใช้วิชาซากศพยมโลกในการนำดวงวิญญาณของคนที่ตายไปเนี่ยมารวมไว้ที่ตัวเองนะครับและกลายเป็นพายุเยลชาเนี่ยเธอก็ได้ใช้พลังของเธอในการเข้าสู้ด้วยเหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำการสร้างพลังเนี่ยเหมือนกับหน้าอสูรขนาดใหญ่คิดที่จะเข้าโจมตีไปที่เยลชานเยลชานในตอนนี้เนี่ยก็ได้ใช้พลังของนกฟินิกซ์ในการพุ่งชนไปที่การโจมตีนั่นแหละครับทำให้พลังทั้งสองเนี่ยเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าพลังของเยลชานนั้นเนี่ยกำลังจะเสียเปรียบเพราะมันเนี่ยได้ทำการใส่พลังเพิ่มตัวของเธอที่กำลังจะต้านพลังได้เอาไม่ไหว ซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาตรงหน้าของเธอเลยครับและก็ได้ทำการเอามือเนี่ยจับไปที่หน้าของปีศาจเรียกได้ว่ามาช่วยแบบโคตรเท่เลยแล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่าก็แค่เจ้าเนี่ยไม่รู้วิธีการส่งกลิ่นหอมและก็วิธีการทนุถนอมหยกซึ่งก็น่าจะหมายถึงตัวของเยียวชานะครับและเขาเนี่ยก็ได้ทำการเอาชุดเกราะในการออกรบเนี่ยออกมาพร้อมกับบอกไปว่าเจ้าเนี่ยกล้าดียังไงถึงได้กล้ามาหยาบคายถึงขนาดนี้แกเนี่ยจะต้องตายหลังจากที่เขาพูดจบเนี่ยก็ได้ใช้พลังนะครับแล้วก็มีมังกรเนี่ยในการโจมตีเข้าไปที่มันเต็มๆซึ่งมันเนี่ยก็ทำการกางม่านพลังในการป้องกันตัวเองเอาไว้แต่ก็ดูเหมือนว่าพลังมังกรของซือเฮาเนี่ยที่มันเนี่ยมีมากจนเกินไปก็เล่นซะพี่แกเนี่ยสลายหายไปเลยหลังจากที่เขาเนี่ยทำการต่อสู้เสร็จซึ่งมันก็ได้มีคนเนี่ยดูการต่อสู้อยู่ด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นชาวเมืองธรรมดานะซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกกับตาลุงไปว่านี่เถ้าแก่จัดของให้กับข้าหน่อยเอาต้าเผิงปีกทองตุ๋นและต้องมีรสชาติที่ดีด้วยซึ่งเถ้าแก่เนี่ยเขาก็ตกลงตามนั้นแล้วซือเฮาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้บอกกับเจ้าหินโจมตีไปว่าให้นำทางตัวของเขาเขาเนี่ยอยากจะไปจัดการกับคนของราชวังอมตะแล้วพอกลับมาเนี่ยเราก็จะได้มาดื่มและก็กินต้าเผิงปีกทองและในตอนนี้นะพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปยังสถานที่หนึ่งเลยครับซึ่งก็เต็มไปด้วยป่าไม้ดงดิบเลยไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็ได้บอกไปว่านี่เนี่ยเป็นรูปแบบการป้องกันมีผู้แข็งแกร่งนะคอยปกป้องอยู่แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้เดินไปต่อเลยครับและดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนเนี่ยกำลังนั่งสมาธิอยู่เลยครับไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ได้ทำการใช้พลังเคลือบตัวเองเนี่ยด้วยสายฟ้าและก็ได้ทำการพุ่งชนเนี่ยไปที่ม่านพลังแต่ดูเหมือนว่าตัวของมันเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรได้และก็ถึงกับกระเด็นออกมาด้วยซือเฮาที่เขาเห็นมันนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ทำการรวบรวมพลังในการใช้กงล้อรอบล้อมพลังของเขาเอาไว้ซึ่งเขาคนนั้นที่กำลังนั่งสมาธิก็ถึงกับลืมตาเลยครับเพราะว่ามีใครเนี่ยมายุ่งกับม่านพลังของตัวเองหลังจากที่กงล้อสวรรค์ของซือเฮาเนี่ยได้ทำการรอบล้อมไปซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้ตัวของพี่แกเนี่ยใช้พลังเนี่ยกดลงไปกับพื้นแต่ก็ดูเหมือนว่าจะสู้พลังของซือเฮาไม่ไหวนะครับทำให้เขาเนี่ยถึงกับถามไปเลยว่าเจ้าเนี่ยเป็นใครกันซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่ายังจำข่าวที่เขาเนี่ยเพิ่งเล่าไปได้ไหมหลังจากที่เขาคนนี้เนี่ยได้ยินสิ่งที่ซือเฮานั้นพูดพี่แกเนี่ยก็รู้ทันทีเลยนะครับว่าตรงหน้าเขาในตอนนี้เนี่ยก็คือห่วงแต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าวิชาที่เขาใช้มันไม่ใช่วิชาของราชวงศ์อมตะและก็ถามกับมันไปว่าทำไมเจ้าเนี่ยถึงจะต้องสละชีวิตเนี่ยเพื่อพวกมันด้วยเยาชานกับหินโจมตีที่เดินเข้ามาใกล้ไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ถึงกับบอกไปเลยว่าแท่นบูชานี้เนี่ยมันจะนำทางไปสู่ที่ไหนเพียงแค่บอกพิกัดมาเนี่ยเราก็จะไว้ชีวิตของเจ้าไอ้นี่นี่คิดจะพูดอะไรก็พูดนะซึ่งมันเนี่ยก็บอกไปว่าแม้แต่ตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้เพราะว่าเขาเนี่ยมีแค่หน้าที่ดูแลที่นี่แต่เพียงเท่านั้นทุกครั้งที่เกิดเรื่องเนี่ยก็มีหน้าที่แค่ทำการส่งกระดูกและก็ไม่รู้ว่าปลายทางเนี่ยมันอยู่ที่ไหนด้วยหลังจากนั้นเนี่ยซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ถามกับเจ้าหินโจมตีไปว่ารูปแบบการเคลื่อนย้ายมวลสารนี้เนี่ยมันยังไงกันไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็เลยบอกไปเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีปลายทางอยู่และตัวของเราเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมและก็สร้างช่องว่างเนี่ยเพื่อที่จะเลือกที่ไปได้หลังจากที่ตัวของมันเนี่ยคิดว่าตัวของพวกสือเฮากำลังจะทำการยึดที่ส่งมวลสารมันก็ได้ทำการต่อยลงไปกับพื้นนะครับเยาชาเนี่ยเธอก็ได้ออกไปในทันทีและก็บอกให้สือเฮาเนี่ยระวังตัวด้วยและเธอเนี่ยก็ได้ใช้พลังในการกั้นการโจมตีคลื่นกระแทกของมันเอาไว้และเจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็ได้ทำการเคลือบสายฟ้าและก็พุ่งไปที่ท้องของมันเนี่ยเต็มๆซึ่งมันเนี่ยก็ถึงกับกระเด็นออกไปไกลเลยแหละครับเยาชาเนี่ยเธอก็อธิบายไปว่าเมื่อกี้นี้เขาเนี่ยต้องการทำลายแท่นบูชาของตี้ชงเนี่ยทิ้ง ซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ถามไปอีกเลยครับว่าเจ้าเนี่ยไม่ใช่ลูกศิษย์ของราชวังอมตะก็แค่ทำงานให้ทำไมถึงจะต้องภักดีต่อเขาถึงขนาดนี้และดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาอธิบายเนี่ยก็คือตัวของข้าเนี่ยปกคลุมไปด้วยคราบสีเขียวหากไม่มีผู้สืบทอดจากราชวังอมตะความตายนั้นเนี่ยก็จะมาถึงแต่สุดท้ายแล้วในตัวของเขาก็ได้สลายหายไปในทันทีซือเฮาที่ได้ยินเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าเรื่องเกี่ยวกับคราบสีเขียวอีกแล้วและได้คิดว่าราชวังอมตะเนี่ยทำชั่วทุกประการจริงๆและในวันนี้เนี่ยตัวของข้าจะไม่ปล่อยไปแน่แล้วหลังจากนั้นไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันเนี่ยก็ได้ทำการจุดพลังทำให้แท่นบูชาเนี่ยเปิดมิติเคลื่อนย้ายในทันทีแต่เจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ได้บอกกับทั้งคู่ไปว่าพวกเจ้าเนี่ยไม่กลัวตี้ชงหรือไงอ่ะปลูกฝังวิญญาณนางฟ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วล่ะก็ถ้าเข้าไปเนี่ยพวกเจ้าคงตายแน่ๆเยาชาเนี่ยเธอก็เลยบอกเลยครับว่าไม่ต้องพูดถึงว่ามันยากแค่ไหนในการทำตามขั้นตอนนั้นแต่ถ้าสำเร็จแล้วจริงๆตามลักษณะนิสัยของคนอย่างตี้ชงเขาเนี่ยคงออกนอกชายแดนเพื่อพิชิตทุกที่ไปแล้วซื้อเข้าเนี่ยเขาก็เห็นด้วยและก็บอกว่าเมื่อคิดดูแล้วนี่เนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับการฝึกฝนของเขาอยู่และก็คงไม่คิดว่าจะมีใครนั้นเนี่ยบุกรุกตัวเขาเข้ามาและพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในมิติกันหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เดินทางไปเรื่อยๆก็ได้มาถึงนะครับสถานที่ที่เต็มไปด้วยกระดูกเรียกได้ว่าอึมครึมเลยทีเดียวเชียวซือเฮาเนี่ยก็ถึงกับถามให้เจ้าหินโจมตีไปเลยนะครับว่านี่เนี่ยเจ้าพาพวกเราเนี่ยมาที่ไหนกันแน่เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่มีใบหญ้าเลยสักใบเดียวเห็นได้ชัดเลยว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่โลกแห่งนางฟ้าอีกต่อไปแล้วแต่ว่าเจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็บอกไปว่าข้าเนี่ยแน่ใจว่าข้าเนี่ยไม่ได้ผิดนะพอจะเป็นได้หรือเปล่าว่าตำแหน่งมันไม่ถูกต้องอ่ะแบบแค่การหันเหของแปะประตูบางทีมันก็อาจจะ ได้ผลลัพธ์ที่มันเบี่ยงเบนเล็กน้อยซือเฮาเนี่ยเขาก็ถึงกับกังหงิดเลยเลยครับทำให้เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็บอกว่าเจ้านายไม่ต้องกังวลนะการเบี่ยงเบนนิดนึงมันก็อาจจะห่างไปสัก100ไมล์ก็ได้หลังจากนั้นซือเฮาเนี่ยก็บอกให้มันเงียบและใช้ทักษะในการรับรู้ทางจิตหลังจากที่เขาเนี่ยได้ลองใช้พลังดูก็ได้พบกับประตูมิติสีแดงบางอย่างและได้บอกกับทุกคนในตอนนี้ไปว่าเขาเนี่ยอยู่ในทิศทางนั้นซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางกันในทันทีเจ้าหินโจมตีที่ทำการดูประตูมิติก็ได้บอกกับซือเฮาไปว่าประตูนี้เนี่ยมีพลังบางอย่างอยู่รูปแบบเนี่ยก็มีความซับซ้อนและคิดว่าตัวของตี้ชงเนี่ยน่าจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำและทำการควบคุมทุกอย่างซึ่งซือเฮานะเขาก็ถามกับเจ้าหินโจมตีไปว่าเจ้าเนี่ยสามารถทำลายสิ่งนี้ได้ไหมแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยก็บอกว่าน่าจะทำลายได้แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะสังเกตเห็นเยาชาในตอนนี้เนี่ยเธอก็รู้ได้ทันทีเลยว่าไม่มีทางที่จะเข้าไปโดยที่ไม่ถูกค้นพบเจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ได้บอกกับทั้งคู่ไปว่าให้ทำตามขั้นตอนแล้วก็ตามตัวของเขาเนี่ยไปอย่างใกล้ชิดซือเฮาเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยแหละครับว่าให้คิดให้ถี่ถ้วนกับการเดินทางในครั้งนี้หลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็ได้ทำการเข้าไปในเขตแดนเรื่อยๆเลยครับแต่แล้วเนี่ยก็มีแสงบางอย่างทำการโจมตีไปที่มันเรียกได้ว่าตัวของไอหินเนี่ยก็ตาหลุดเลยนั่นเองแต่ว่าพลังอานุภาพเนี่ยก็ถึงกับทำลายหินเนี่ยได้เลยเลยครับแล้วพวกเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการเดินฝ่าเขตแดนที่มีสัญลักษณ์ในการป้องกันอยู่ เรียกได้ว่าเดินผ่านกันแบบง่ายๆเลย เจ้าหินโจมตีเนี่ยที่มันสามารถนำทางทั้งคู่มาได้ มันเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าเป็นไงล่ะข้าเนี่ยเก่งหรือเปล่า แต่หลังจากที่มันเนี่ยยังไม่ทันจะพูดจบ ก็ได้มีมือขนาดใหญ่บางอย่างเนี่ยจะออกมาจากประตูมิติเลยครับซือเฮาในตอนนี้นะเขาก็ปฏิกิริยาเร็วอย่างมาก และก็ได้ทำการเอาอาวุธเนี่ยออกมา และทำการสร้างคลื่นพลังเนี่ยโจมตีไปที่มันเต็มๆและบอกให้เจ้าหินโจมตี มันเนี่ยรีบหมอบลงในทันทีไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ถึงกับตัวแยกกันเป็นชิ้นเลยแหละครับเรียกได้ว่าถ้าซือเฮาเนี่ยไม่ช่วยเอาไว้พี่แกเนี่ยคงจะเดี้ยงไปแล้ว แล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีไปในทันที แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีพลังบางอย่างเนี่ยในการสะท้อนการโจมตีทำให้ซือเฮาเนี่ยถึงกับเด้งออกมา แล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกให้ทั้งคู่นั้นเนี่ยระวังตัวด้วย และดูเหมือนว่ามันก็จะคำรามออกมาเสียงดังเลยแหละครับทำให้ซือเฮาในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ม่านพลังเนี่ยในการป้องกันเอาไว้ และดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำนั้นเนี่ยจะเป็นมังกร เยชาเนี่ยก็ได้บอกกับซือเฮาไปว่าให้ระวังตัวด้วย นี่นะคือเลือดมังกรสู่หมิง เป็นของพวกราชวังอมตะ และเป็นสายพันธุ์ที่หาได้ยากมาก แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีกลัวเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับบอกไปว่าเจ้าเนี่ยก็เป็นแค่ลูกน้องของตี้ชง บอกเขามาเดี๋ยวนี้ว่าตี้ชงนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหน มันที่ได้ยินเนี่ยก็ได้บอกกับซือเฮาไปว่าตัวของข้าเนี่ยเป็นนักรบอันดับหนึ่งในราชวังอมตะ ไม่เคยตกเป็นทาสของใครทั้งนั้น แล้วมันเนี่ยก็ได้ทำการกระทืบซือเฮาเนี่ยจนถึงกับพื้นเนี่ยแตกออก แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็สามารถเอามือนั้นเนี่ยรับเอาไว้ เยาชานที่เธอเนี่ยออกมาด้านนอก ก็ได้ทำการใช้พลังในการโจมตีมันไป และก็พยายามที่จะเข้าไปจับตัวของซือเฮา มันที่กำลังพยายามโจมตีซือเฮาอยู่ในตอนนี้ ซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการหลบนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของมันเนี่ยจะสามารถจับตัวของซือเฮาเอาไว้ได้ แล้วก็เหวี่ยงตัวของเขาเนี่ยถึงกับกระเด็นไปไกลเลย แต่จู่ๆเนี่ยซือเฮาเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังคุณเพลิงทำการโจมตีเข้าไปที่มันเลยครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ แต่ในจังหวะนั้นเองเนี่ยตัวของซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกกับมันไปว่างั้นเจ้าเนี่ยลองรับสิ่งนี้ไปดู ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังสายฟ้าในการสร้างดาบขนาดใหญ่ แต่ว่าไอ้เจ้ามังกรเนี่ยมันก็ได้รวมพลังเนี่ยเอาไว้ที่ปากมันด้วย แล้วพลังของทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำการปะทะกัน ซือเฮาเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยว่าช่างน่าเสียดายที่เจ้านั้นเนี่ยติดตามนายผิดคน ซึ่งพลังขนาดใหญ่ของทั้งคู่เนี่ยก็ทำการปะทะกัน แต่ดูเหมือนว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ยังจะใส่พลังเข้าไปเพิ่ม และสามารถนำพลังของมันเนี่ยลงไปได้ จนทำให้ดาบเนี่ยโจมตีผ่านตัวของไอ้เจ้ามังกรนั้นเนี่ยไปเต็มๆ เรียกได้ว่าฉากนี้เนี่ยซือเฮาเนี่ยโคตรเท่เลยแหละครับทุกคน แต่ว่าจากการโจมตีเมื่อครู่เนี่ยก็เหลือเพียงแต่หางของมังกรเท่านั้น แล้วมันเนี่ยก็ได้ทำการเลื้อยเข้าไปในมิติ ซือเฮาเนี่ยเขาก็คิดว่าเมื่อคนนั้นเนี่ยมันใกล้จะตาย ก็คงจะไปรีบรายงานในทันที สมกับที่เป็นผู้รับใช้ที่ดีจริงๆ เยียวชาเนี่ยเธอก็เลยบอกไปว่า หลังจากที่เราเนี่ยจะไปในตอนนี้ ตี้ชงเนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่ามีคนเนี่ยบุกรุกมา แต่ซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับว่ากลัวเขาเนี่ยจะป๊อตไม่ออกมามากกว่าละมั้ง เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็เข้าไปสำรวจถ้ำนี้กันก่อน แล้วก็ได้จบตอนที่ 171 เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ยสำหรับอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Perfect World หรือว่าโลกอันสมบูรณ์แบบนั่นแหละครับ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับพวกเรา Undead ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เจอกันจ้า บ๊ายบาย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ